สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้ว Savang Channel มื้อนี้เฮาสิมาชมสวนของอ้ายใหญ่เฮาอยู่ที่เมือง Gatineau เนาะ สวนเพิ่นสิเป็นแนวใดอาลองติดตามมาชมเบิ่งว่าเพราะว่ามื้อเฮาสิมาถ่ายสวนเพิ่นนะปลูกหยังแดทุกๆปีของเพิ่นงามงามเอาปีนี้มาเบิ่งดูว่าของเพิ่นสิงามส่ำใด บรรยากาศอยู่หลังบ้านแล้ว ปาดอันนี้มันข้างหมากถั่วแล้วพี่น้อง เบิ่งอันนี้หลังบ้านของเพิ่น บ้านเพิ่นทำมารีวิวบ่แม่นบ้านเฮาดอกเอามาถ่าเบิ่งสวนของเพิ่นว่างามส่ำใด เพราะแต่ละปีนี่เราปลูกแค่ปลูกว่าได้ข้ามหมักถั่วแล้ว อ่ะหมักถั่วยังบ่ได้ปลูกแต่ว่าหมักถั่ว
ผู้เกิดเลยดิ
เกิดแล้วว่ะ โอ้นี่นี่ พูดนะค่ะ
ลบอันนี้ออก
ข้างตัวนี้มันถาวรเลยนี่นะ พูดนะครับมันขึ้นมา มืดตึ๊บนะครับหมักถั่วขึ้นมานี่นะพูดนะ มาเบิ่งอันนี้ผักกาดแล้วพี่น้องโอ้ นี่ผักกาดแล้วกำลังขึ้นกระสูสีของเขาอยู่ได้ละผักกาดนี่เนาะ อันนี้มันยังอันนี้ โอ้หมักเพชรหมักพายแล้วนี่นะ ข้างหมักทั่วมีแต่ผักกาดเว้ย โอ้ยอันนี้มันหมักทั่วที่อันนี้หมักตูนมาหมักอย่างนี้
น้ำ
หมักน้ำโอ้ โอ้นี่ได้หมักทั่วนะ หมักถั่วกำลังพ่นดินนี่ โอ้กำลังพ่นนี่เป็นเป็นแถวนี่มันหมักถั่วแล้วนี่นะพุ่นนะ โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบกว่าแถว มองตัวนี้คือกันนี่พุ่น เบิ่งซื้อจัดเดี๋ยวพุ่นนะพุ่น ซุ่มมึงดูโอ้แม่นเบิดสุดจำหัวพุ่นนะหมักถั่วนะ กำลังขึ้นของเฮานี่ยังบ่ได้ปลูกเทื่อ นี่มันมะเขือนี่นะ โอ้มีจัก อันนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลาย
ปลูกแนวและแนวปีหน้า
ผักเทียมข่อยก็บักหลายโอ้ผักเทียมแล้วบักใหญ่เลย
เขาเขาเขาห้องมาเพี้ยมันหัวมัน
หัวบักใหญ่แม่นดิตัวนี้
หัวมันไงเขาปลูกได้ในเดือนสิบ เดือนสิบ
โอ้จะปลูกว่ะของโบพาบ่ได้ปลูกเลยมันขึ้นเอง
มันอ่า มันแนวเดียวกันหมดละ
โอ้เห็นผักบัวแล้วก็
อ่าคนจีนเขาปลูกขายนะ หัวละดอนละดอนเขาปลูกเป็นได้แปดร้อยเก้าร้อยดอน
โอ้เป็นแนวนั้นวะ
อืม เขาบอกว่าเขาไปขายใส่ เอาเพียมมันนะบ่มี
พุ่นโอ้นี่
เคมีเขาว่า อันน่ะ
มันนะ
ฝรั่งมันมักซื้อว่าซั่นเออถ้ามันฮู้หมองขายอันเนี้ยเฮาเอาไปขายคนที่ปลูกบักเทียมเบิดนี่แหละ
หัวละดอน
เออ
โอ้
สาวเตาเราซื้อสิบห้าดอนได้หน่อยๆหนึ่งบ่แม่นหัว แล้วดอนครับ อันบ่ฮอดก่อนสาวต่อเราให้กว่าสอง
อันนี้เป็นหลังบ้านเป้าหลังบ้านอ้ายใหญ่เราเพิ่นทาสีเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะ สีเหลืองอาราม
ซื้อบ่ เสื้อหมู
หมูยัง
หมูจะมาคัด
โอ้เราบ่พาซื้อมาให้เรียบร้อยนี่นี่นี่โทรบอกเราไหม
โอ้โคตรแม่
ว่าเลยบอกว่าซื้อกระผงมาจะเขามี
ผงแล้วซื้อมา โอ้โคตรบอกแล้วแม่สั่น
ค่อยเลยว่าเราไปซื้ออีหยัง หลังบ้านเรากว้างกว้างพี่น้องไงพุ่นนะ หูทางปลูก ที่สามแยกริมถนนซะด้วยเห็นบ่พุ่น ไม่ธรรมดาเดี๋ยวพุ่นนะ ปาดชิโตสะอ่อนหลายสะอ่อนสะอ่อน อีกจักสามทิศเนาะขึ้นเต็มเลยแล้วนี่นะ สามสี่ทิศมาเบิ่งในห้อย พุ่นนะหลังบ้านเรากว้างได้กว้างมาสามเท่าของเฮาพุ่นแล้วนี่นะ พุ่นจำเฮือนน้อยแล้วพุ่นแล้ว อันนี้เป็นที่นั่งซุ่มเซียวแต่เขาบ่ให้นั่งเดี๋ยวนี้นะมิดจิลี เฮาก็ขี่รถมาเที่ยวซื่อๆตอนเย็นเราก็กลับแล้ว ตั้งมาถ่ายสวนมาขี่รถมาแล้วมาฮอดพี่เสย ขี่สมภูสมผามาซื่อๆ อันนี้เป็นผักกาดที่ว่าเราโลกออกจากสวนแล้วที่คั่นส้มที่นี่มันหลายโพดมันทีหลายพุ่นน่ะ ผักกาดหินหึนอะไรนี่นะเนาะ พุ่นน่ะเบิ่งเอาพี่น้องสภาพปาดที่โต สะอ่อนแต่สวนเรานี่นะพุ่นน่ะปาดโถ งามกว่าของเฮาอีกโอ้ฝนตกแล้วพี่น้องฝนตกแล้วสิได้เข้าไปในละฝนตกแล้ว มันไผไม้ซะนะรถนั่นนะ คือรถในตุนแท้ ฝนตกแล้วยายเอ้ยฝนตก อืมคือว่าแดดฝนสะ สะอ่อนสะอ่อนสวนเขาเจ้าเนาะพี่น้องโอ้ย พูดนะสวนมันขึ้นมันนี่บักงามๆเลยนี่นะสะอ่อนหลาย เป็นตาสะอ่อนโอ้ยฝนตกแล้วจะเข้าไปในแล้วนี่ ฝนตกแล้วยายเอ้ย พูดนะดินเราบอกกว้างๆหนึ่ง
กินกับลาบเนาะ
มีอย่างผักกาดหื้นเนี่ยหรอ
ผักกาดไม่เคยมา
โอ้สำหรับคลิปนี้เฮากาบ่มีอย่างไรเนาะขอจบไว้เท่านี้ก่อนขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามชมช่อง Savang Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้าโอเคบ๊ายบาย